ว่าจักปีแล้วเนาะ งัวจักปีแล้ว
ประมาณปี
ปีปลาย ปีปลาย ตัวเมีย เมียสาว โอ้ท้อง แม่สาว <laughs> แข้งขาใหญ่ผู้ใดแม่สาวว่าซั่น แม่สาวนะคะเออเอาอวยให้เบิ่งให้เด้มีคนมาเบิ่งผู้ใดผู้ใดผู้ใด เออวนให้เบิ่งพร้อมผู้ใด โซ่หุ่นเอาโซ่หุ่น โซ่หุ่นเดี๋ยวก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว <laughs> ห้องเท่าใดคะ ห้องเท่าใดก็60ถ้าใครสนใจทักมาได้ที่เบอร์ 061 538 2920 ไปยืนเฮียงไหมเจ้าของ บ่เพิ่นบ่โซ่เพิ่นโซ่แต่งัวเพิ่นถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ บ้านใดคะงัว
ดอนเตยครับ
ดอนเตยโอ้ดอนเตยค่ะเพิ่น อยู่ดอนเตยว่าซั่น โอเคค่ะ โอ้ฝนตกแล้วด้วย จุ่มกันละ จุ่มกันละ ฝนตก โอ้โหไปแล้วไปแล้วผม ฝนตกเข้าห่มก่อนเข้าห่มก่อนฝนตกฝนตก อันนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่แล้วนี่ บักขี้ดื้อ มีหบักขี้ดื้อ ตัวนี้เดี๋ยวเนาะ ถือไปเบิดแล้วติเขาเจ้าถือเขาเจ้าต่อรองกันละ
สวยพ่อ
สวยโพดดิ สวยโพดเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้บ่ครับ
จ้า
ตัวนี้32
32 32มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป เดี๋ยวๆยางมาหากล้องเลยพุ่นอ่ะ
ครับอย่างหากล้องจะได้ 32
โอ้ เอาเว้ากับคนกันคนเว้านำมาสิโหอยู่ได้นี่เนาะ
ครับงาม
32ว่าซั่น
วัวสาวติ
งัวสาว
โอ้
งัวสาวค่ะ32งัวสาว ต้องการตัวก็มาซื้อที่ตลาดดอนทอยนะคะ ที่ตลาดดอนทอยมีให้เลือก ตั้งแต่ตี 4ถึง 8-9 โมงนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ
บอกเลยว่าอยากให้เราเศร้าเศร้าเอ็ด คอยยืน
แต่ตอนนี้นะฝนตก
แต่ว่าผมไปให้เขาสอง
ก็เริ่มแห้งๆเข้าไปละฝนตกแล้ว ฝนตก
แม่ลงตัวนี้ให้หน่อยแม่เนี่ย
คะ เท่าใดนะ
46ครับ
46
ครับ แม่สาว
แม่สาว
ครับ
46ว่าซั่นพะนะ
ครับผม นี่45แม่
ใส่
นี่ท้องแล้ว4 เดือน
เดี๋ยวเบิ่งท้ายข้างหลังก่อน
เอาชัดๆแม่เอาชัดๆครับ
46 46
หัวหน้าเลี้ยง
น่าเลี้ยง
อาจจะย่อมเยา
ต้องการเลี้ยงดิ ถ้าสนใจทักมาได้ที่เบอร์
081
081
7956
7956
114ครับ
114 ห้อยอย่างเนาะ
ห้อยหม่องบ้านโพตากครับ
ห้อยหมองบ้านโพตากอันนี้เลยคะนี่
ครับ อันนี้45ครับ
45
ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือน
สมประมันแดง
บามันแดง
ครับสมตัวครับ
สมตัวสันนี่บามันแดงสัน อันนี้ก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ ในห้อยหม่อง
081ครับ
081
7956
7956
114ครับ
114 อันนี้
ต่อได้24 ชั่วโมงครับ
ต่อได้24 ชั่วโมงค่ะพอแล้ว
อยากขายครับอยากขาย
อยากขาย
ครับ
ค่ะ ไปส่งถึงที่อยู่บ่เนาะ อยากขายสันอยากขายสัน
ครับอยากขายครับ
เพราะว่าอยากขายต่อได้24 ชั่วโมงว่าสัน
ต่อได้ครับ ต่อได้ทั้งวันครับ
ต่อได้ทั้งวันเลย มีสองตัวนะคะ
ครับผม
สองตัว สองตัวนี้
เอาไปซุ้มตั้งแต่เสื้อขาวนะครับแม่เนี่ยเขา
คะข้าวใด
ขายอยู่
ข้าวใดคะ
ตรงเสื้อขาวๆครับเขาอยากขายอยู่
เสื้อขาวๆตัวใดคะ
นั่นๆๆตกกระเป๋าครับ
นี่บอกข้าวงัวเพิ่น
ครับเนี่ยครับงามๆเขาครับ
โอ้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 
งัวแก่แล้วนี่ของเรา
ตัวไหนงัวแก่
เดือดมันสมไหนแล้ว
สวมได้แล้วห้องพ่อบ่
ของ ลูกนี่ละ
ห้องเท่าไหร่คะ
ห้อง35ครับ
35 35ตัวนั้นดิ
ตอนนั้นแม่นางนั่น ห้อง34
34 34แม่นาง แม่นางนี่34
ครับ
แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาว ตัวนั้นก็แม่นบ่คะ
ตัวนั้นของไผนอ แม่นะเขาเลย บ่
บ่
ทั้งแปด
ตัวนั้น28อันนี้เด้ค่ะเบอร์ติดต่อถ้าสนใจค่ะมีคนสนใจติดต่อเบอร์ใดคะ
086
086
073
073
6745
6745นะคะแม่สาวนะคะนี่สนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ
คนงามดอนเขือง
คนงามดอนเขืองของท่านเพื่อนเรา นี่ค่ะสองตัวนี้นะคะ
ครับสองตัวเนาะ
ตัวนั้นเพิ่นว่าเท่าไหร่ก็
สูงประมาณ
120เท่าไหร่ก็ยี่เท่าไหร่ก็ตัวนี้เจ้าของเพิ่น เท่าไหร่ก็เจ้าของ
98
28 28
แม่เล่นี่98
อันนี้ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์
063
063
084
084
3468
3468อันนี้ก็สนใจก็ทักมาได้นะคะนี่วัว3ตัวนะคะ สนใจไปเลี้ยงนะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ อันนี้นอนอยู่อันนี้ นอนเล่เล่อยู่ นอนเล่เล่ โอ้ขายเบิดละบ่เนาะ คนขายเบิดละบ่ ขายเบิดละบ่ ขายเบิดละบ่ <laughs>
ไปมาบอกราคาผมด้วยเลยแล้วครับพี่ โอ้ยขายงัวแหงมาได้อยู่32,000
32,000
ครับทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ติ
ครับรอเราบอกว่างัวมิแต่ขี่งัวมาขี่
<laughs> 32,000
ครับ ครบนั่นกับแม่นนะครบนั่น
โอ้คมนักกะแมน
ครับ32,000ลูกตัวผู้ตัวนี้
32,000ลูกตัวผู้
ตัวนี้58,000
58,000
ครับลูกตัวผู้คือกัน
ลูกตัวผู้คือกัน
ครับ ลูกงามแม่ใหญ่ จอยจังหน่อย
สนใจถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์
58,000 ครับ083 667 7705
083-667-7705
ร้านวานอนวัสดุก่อสร้างอยู่วานอน
วานอนวัสดุก่อสร้าง
ทางออกอากาศหลักกิโลเมตรที่ 3เด้อ
ทางออกอากาศ หลักกิโลเมตรที่3
ครับโรงแรมต้นไผ่วันเดียวกัน
เรือต้นไผ่
ครับผม
โอ้เมื่อนั้นก็ผ่านไปอยู่ค่ะ
แม่นครับนั่นแหละมีทอมีอย่างว่างหลายๆนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ครับผม
คมละอีกค่ะ
มีเหลือ2โคมของผมขายไปกับทุกมัน
เหลือสองโคมโอ้ขายไปละสามแล้วบ่
ครับขายไป3โคมแล้ว
ขายไปสามโคมแล้วสัตว์ ตัวนี้เด้ คะ45ตัวนี้45ว่าสัตว์ ค่ะ45แม่สาวเหรอ
ครับแม่สาว
แม่สาวตัวนี้ก็ดี45ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์
063
คะ
063
063
048
คะ
048
048
7813
7813ทักมาได้นะคะที่เบอร์นี้นะคะ เจ้าของเพิ่นโอ้สูงขนาดจนเพี้ยนหน้าผากเจ้าเลย สูงขนาดเลย สนใจก็ทักมาได้ค่ะที่เบอร์บอกไปนี่แหละค่ะ ที่ตลาดดอนทอยนะคะทุกวันจันทร์นะคะพบพ่อมาเจอกันได้ค่ะที่ตลาดดอนทอยนะคะ โอ้แต่ตัวเมีย เออ เจ้าของไปใส่น่ะ เจ้าของอยู่ใส่น่ะ งัวเพาะ งัวเพาะ งัวไผ่ เจ้าของมาอยู่ปะ คนย้านฝนเนาะเจ้าของย้านฝนคนเข้าไปอัน ข้างในคนย้านฝน ฝนตกแล้วก็กลัวฝนแล้ว ไอ้วะ เรียกโต้ร้องกันอยู่บ่ข้างนะ โอ้ตัวนี้คนคือเบิ่งให้ตัวนี้ นะแม่รู้นี่นะคนเบิ่งขนาดคนท้องขนาดนะ เบิ่งขนาด โอ้ยอย่าเตะเด้ออย่าเตะเด้อ เท่าใดพอเพิ่นฮ้อง เท่าใดนะ
57เพิ่นจะได้
57,000
สองไม่ลูกบ่
50ครับ
ลูกตัวเมียบ่
ตัวแม่ตัวผู้
ลูกตัวผู้57เพิ่นจะได้57บ่
เพิ่นจะได้57ผู้ซื้อเพิ่นอยากได้56
<laughs> พันเดียวนะ
ต่อรองกันอยู่
ต่อรองกันอยู่ติ57ผู้นี้อยากได้56สองไม่รู้ ลูกตัวผู้ว่าซั่น
คือมือ
โอ้ตัวนี้เลยนะ
จะได้ราคาเลย จะได้ราคา
ของพ่อบ่ ของพ่อบ่
นี่
งัวพ่อบ่
บ่
เท่าใดพ่อ
33
33
งัวเลี้ยงมันบ่
33ตัวนี้สันพ่อแม่สาวบ่
เงี้ยผมหลายหลาย
เออไม่สาว
งัวแม่สาว33 33พ่อตัวใดอีกแน่
ฮะ
ตัวใดอีกแน่ของพ่อ
ตัวเดียวอยู่
เด้33พ่อมีเบอร์บ่
หืม
เบอร์โทร
เบอร์โทร มีอยู่
พ่อบอกแน่ถ้าเพื่อนสนใจเพื่อนอันโทรมา พ่อบอกเบอร์เนี่ยเพื่อเพื่อนสนใจ
065
065
309
309
22
22
73
73พ่อหยัง
ฮะ
พ่อหยัง
ข้อมูล
ข้อมูลบ้านใดพ่อ
ฮะ
พ่อบ้านใด
บ้านนาโพ
บ้านนาโพ นาโพศรีสงครามบ่
เออ
โอ้ อันนี้ของพ่อ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ที่บอกไปนี่แหละค่ะ
เออให้รถ
ข้อมูลสันงัวข้อมูลสัน คนอามาตัวเดียวนี่แหละสัน แม่สาวนะคะเนี่ยงัวแม่สาว ผลมาแล้ว จะหาที่ลบผลก่อน คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า จันทร์หน้านะคะ เจอกันนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า